ครับสวัสดีครับ เออพระ เหรียญนี้อ่าเป็นเหรียญของหลวงพ่อกำจัด วัดป่าสักจังหวัดชัยนาท เหรียญสารพัดนึก พอดีผ่านไปวัด ตั้งใจจะไปวัดท่าซุงนะฮะไปไปไหว้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันนี้เป็นทางผ่านเดี๋ยวนี้ถนนเขาดีหมดนะไม่รู้เมื่อก่อนสะพานข้ามแม่น้ำไม่มีต้องไปอ้อมจะไปวัดท่าซุงต้องไปอ้อมเดี๋ยวนี้ก็มีสะพานข้าม ถนนหนทางในเมืองไทยก็ สร้างกันเยอะเจริญก้าวหน้ากันมากมาย อ้อมไปอ้อมมาไม่ต้องอ้อมเลยฮะ ผ่านผ่านโดยปริยาย เพียงแค่กด Google เนี่ยจะไปไหนไปไหนจะกด Memory ไว้แล้วก็ ให้เขาพาเราไป เหรียญนี้เนี่ยเป้าเป้าหมายวัตถุประสงค์หลวงพ่อทำขึ้นเพื่อซื้อที่ดิน ซื้อที่ดินแล้วก็ สร้างพระใหญ่นะฮะเขาเขียนไว้อย่างนั้นซื้อที่ดินแล้วสร้างพระใหญ่ ซื้อที่ดินจะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทท่านสร้างไว้ห้าหมื่นเหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญทองเหลืองก็ สร้างไว้หมื่นเหรียญแต่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ทองแดงร้อยหนึ่งทองเหลืองไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็จะมีพวกอะไรอ่ะพวกลงยงลงยาอัปปาก้า ลงยาธงชาติพระท่านบอกมีอัปปาก้าลงยาธงชาติเหลืออยู่สี่เหรียญไม่ได้เอามา ตอนแรกก็จะเอาอะแต่เปลี่ยนใจเอาเหรียญเดียวเหรียญเงินพอ เพราะเราก็คงไม่ได้ไปละเราไปก็ไม่เจอหลวงพ่อ อาจจะท่านจะอาจจะอยู่จำวัดอยู่หรืออะไรก็ไม่ทราบไม่ใช่เวลาก็ไม่ได้ไป จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเจอท่าน ก็ไปไหว้พระทำบุญเฉยๆนะครับ ก็เออที่ก็เป็นที่ระลึกอย่างหนึ่งนะว่าไปวัดแล้วก็ได้เช่าพระเครื่องกลับมาส่วนพระจะมีราคาไม่มีราคา ไม่ใช่สิ่งที่เราควรนึกในตอนนี้เพราะว่าสิ่งที่เราควรนึกคือการทำบุญ เนาะ ถ้าควรคิดจะจองเอาไปขายก็ได้ตามสบายเขามีกลุ่มเล่นหากันอยู่ใน Facebook นะฮะ ก็ขายกันโครมๆเลยนะลูกศิษย์เยอะเหมือนกัน อ่ะเปิดดูเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญเงินนะฮะลงยาธงชาติ เหรียญสารพัดนึกลงยาธงชาติข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อกำจัด ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ลงยาธงชาติตรงกลางมียันนะฮะแล้วก็ข้างบนเขียนว่าวัดป่าสักข้างล่างเขียนว่าพศสองห้าหกสี่อันนี้ลงยาเข้มไปนิดนึง ยันเลยมองไม่เห็น มองไม่เห็น อันนี้เป็นเหรียญเลขหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยอยู่ตรงแถบแดงข้างบน โค้ดอยู่หลังหูตรงนี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อสร้างเพื่อ หาเงินซื้อที่และสร้างพระใหญ่อ่า เราก็จำไว้ว่าเราเราร่วมบุญกับท่าน เนาะ แล้วเดี๋ยวผ่านไปอีกสิบปีมีโอกาสไปถึงตอนนั้นอายุหกสิบแล้วไม่รู้จะได้เห็นพระใหญ่ไหม อาจจะตายเสียก่อน ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ลูกหลานให้เขาจัดการ ว่าทำบุญไว้ให้ลูกหลาน เราไม่ได้สนใจอะไร ขอบคุณครับ